เอ้ามาดูกันตรงนี้ครับกับสาวที่แสบเลยทีเดียวนะครับมีการแอบซุกซ่อนเนี่ยยาเสพติดไว้ที่บริเวณอวัยวะเพศนะครับก่อนที่จะใช้ผ้าอนามัยเนี่ยปกปิดนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบจากการสอบสวนนะครับก็พบว่าสามีกี่คนกี่คนนะครับก็เกี่ยวข้องกับคดียาทั้งนั้นเลยเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเมื่อวานนี้นะครับทางด้านชุดสืบสวนของบ่อไร่ตชดนะครับหนึ่งหนึ่งหกนะครับบ่อไร่เนี่ยแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอบ่อไร่ได้มีการสืบทราบว่าอย่างนี้ครับว่าจะมียาเสพติดเนี่ยเข้ามาในพื้นที่จึงได้ทำการวางแผนและก็ติดตามนะครับพฤติกรรมของผู้ต้องหาจนกระทั่งทราบว่านะครับจะมีการนำเอายาเสพติดเนี่ยมาขายนะครับที่บ้านไม่มีเลขที่นะครับในตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนั่นเองนะครับหลังจากที่ทราบอย่างแน่ชัดแล้วนะครับเนื่องจากบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นแหล่งมั่วสุมและมักจะมีคนเนี่ยเข้าเข้าออกออกตลอดเวลาเลยจึงได้นำกำลังเนี่ยทำการตรวจค้นนะครับในการตรวจค้นนะครับก็พบกับนายสุภกิจนะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและก็นางสาวอนุสลาอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นเจ้าของบ้านครับขณะที่ตรวจค้นนะครับนางสาวอนุสลาเนี่ยไม่ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจค้นนะครับจึงให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยเข้าไปตรวจค้นก็ไปพบนะครับกับถุงสีฟ้าที่นางสาวอนุสลาเนี่ยนั่งทับไว้และบริเวณขาหนีบนะครับนะขาหนีบนั่นเองนะครับแล้วก็บริเวณเป้ากางเกงในเนี่ยของนางสาวอนุสลานะครับก็ยังพบยาบ้าอีกสี่ถุงซึ่งยัดอยู่ในกางเกงในแล้วก็มีผ้าอนามัยเนี่ยปกปิดบังไว้นะครับแล้วก็แต่ละถุงเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดสองร้อยเม็ดนะครับแล้วก็ยังมีการนั่งทับอีกนะหนีบยังไม่พอใส่ที่อวัยวะเพศและเอาผ้าอนามัยมาปิดยังไม่พอนะครับยังนั่งทับนะครับยาไออีก เจ็ดจุดสาม กรัมนะครับหลังจากนั้นมีการตรวจค้นภายในบ้านก็ยังพบยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งถุงนะครับก็นับแล้วก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามเม็ดนะครับรวมยาบ้าทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วแต่ตกใจเลยทีเดียว เก้าร้อยสิบสาม เม็ดนะครับพร้อมด้วยอาวุธปืนสั้นไม่ทราบขนาดอีกหนึ่งกระบอกแล้วก็กระสุนปืนนะครับแล้วก็ยังมีถุงแบ่งยาไอซ์นะครับอีกจำนวนหนึ่งนะครับจะโดยนะครับนางสาวอนุสลาเนี่ยเคยมีสามีมาแล้วคนหนึ่งแต่ว่าสามีเนี่ยติดคุกนะครับในคดียาเสพติดเมื่อหลายปีที่ผ่านมาต่อมาครับนางสาวอนุสลาเนี่ยนะครับก็มีการมาคบหากับนายสุภกิจนะครับและก็ได้ร่วมกันค้ายาบ้าแล้วก็ยาไอซ์อีกด้วยโดยบ้านหลังนี้นะครับเป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นในพื้นที่จนกระทั่งสุดท้ายครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยติดตามจับกลุ่มตัวได้ดังกล่าวนะครับเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้นำตัวสองผัวเมียนะครับส่งให้พนักงานสอบสวนนะครับของสภ.
บ่อไร่นะครับให้ดำเนินคดีตามกฎหมายตอนแรกนะครับจะให้นายสุภกิจเนี่ยรับสารภาพเพียงคนเดียวแต่ว่าแม่พอไปค้นเจอหลักฐานนะครับก็ไปเจอยาบ้าอีกแปดร้อยเม็ดซึ่งซุกซ่อนนะครับอยู่ในกางเกงในของนางสาวอนุสรานะครับแต่นี่ต้องบอกว่าจำนนต่อหลักฐานนะครับต้องถึงกับเดินคอตกครับเข้าห้องขังดังกล่าวส่วนนะครับนางสาวอนุสราเนี่ยยังมีลูกสาวเนี่ยวัยสิบขวบนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งให้ทางญาติเนี่ยมารับตัวไปอุปการะต่อไปนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับถ้าได้แฟนดีได้ผัวดีมันก็ดีไปด้วยนะครับแต่ว่าเนี่ยพอมีผัวคนแรกนะครับก็มีการค้ายาเสพติดจนกระทั่งผัวคนแรกเนี่ยถูกติดคุกไปหลายปีแล้วนะครับตนเองก็มาคบกับแฟนใหม่ซึ่งมีอายุน้อยกว่าและก็ร่วมกันค้ายาเสพติดอีกนะครับสุดท้ายต้องบอกว่ากอดคอคอตกนะครับเดินเข้าห้องขังกันเลยทีเดียวนี่ก็แม่บางทีนะครับในกรณีแบบนี้เราก็ต้องดูนะครับว่าการจับกุมเนี่ยและนางสาวอนุสราเนี่ยยังมีแม่เหมือนกับมีความรู้นะครับในการตรวจค้นเนี่ยจะไม่ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นจึงต้องให้ฝ่ายปกครองเข้าทำการตรวจค้นผลสุดท้ายนะครับจำนนต่อหลักฐานนั่นเองนะครับโอ้โหนี่เข้าไปซุกได้ยังไงในบริเวณดังกล่าวนะครับแหมถ้ามันแตกหรือว่ามันระเหยออกมาละรับรองเลยว่าอลังช่างเลยนะงานนี้นะครับดูนะนั่งทับกันไว้แบบนี้นะไม่ยอมขยับนะครับดูตามภาพเลยนะครับพอแม่ล้วงออกมานี่ต้องบอกเลยว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบ่อไร่นะครับแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับของบ่อไร่ที่หนึ่งหนึ่งหกนะครับที่ทำการจับกุมนะครับผู้ต้องหาทั้งสองรายนะครับก็อ่ะไปรักกันต่อในคุกนะครับกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับนี่ก็ขอชื่นชมนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ฝ่ายปกครองด้วยครับ